วันนี้ก็มาพบกับเราอีกแล้วนะคะกับ Rich at Home ก็วันนี้เราจะมาพาเพื่อนๆเนี่ยหาเงินไปเติมเงินเข้า True มันเข้าเขาเรียกอะไรไปเติมเงินเข้าซิมโทรศัพท์ของเราเพื่อใช้ในการโทรนะคะ แล้วก็ ในการเติมเงินบัตรมือถือเนี่ยมันก็จะมีทั้งค่าย True ค่าย เอ ไอ เอส แล้วก็จะมีแบบพวกบัตรกำนัลต่างๆ แล้วก็มีค่าย ดี แท็ก นั่นเองเนาะ ซึ่ง ในคะแนนในการแลกรางวัลเนี่ยก็คือถือว่าแบบไม่เยอะนะ ถ้าเทียบกับเว็บอื่นๆ คือเว็บนี้เรารู้สึกว่ามันน้อยมากๆเนาะ ก็อันดับแรกใครที่สนใจอยากจะทำเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการสมัครกันก่อนเลย สำหรับวิธีการสมัครเนาะมันจะเป็นลิงก์สมัครเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยเนาะสำหรับใครที่สนใจอยากจะทำก็พอเพื่อนๆเปิดลิงก์ขึ้นมาแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เขาก็จะให้เราทำการเลือกลงทะเบียน ก็จะมีลงทะเบียนด้วย Google หรือว่าจะลงทะเบียนด้วย Facebook ก็ได้เนาะส่วนตัวเราก็เลือกลงทะเบียนด้วย Facebook เพราะว่ามันง่ายที่สุดแล้วก็สะดวกที่สุดเนาะโอเคพอเพื่อนๆทำการกด ลงทะเบียนไปด้วย Facebook ไปแล้วเนี่ยมันก็จะมายังหน้าแบบนี้ พอเราผูก Facebook ของเราไปแล้วมันก็จะขึ้นมาหน้าแบบนี้ แล้วเขาจะให้เราทำการกรอกอีเมล อันนี้ขอแนะนำว่าให้เป็นเมลที่เราใช้จริงๆเนาะเพราะเผื่อแบบมีปัญหาอะไรจะเปลี่ยนรหงรหัสผ่านอะไรเงี้ยมันจะต้องส่งเข้าเมลนั่นเองเนาะ ทีนี้ก็จะเป็นหมายเลขโทรศัพท์ อันนี้ก็ให้เป็นหมายเลขจริงๆนั่นแหละอ่าทีนี้ก็เป็นการเลือกเพศเนาะอ่าเลือกเพศตรงนี้พอเพื่อนๆเลือกเพศเสร็จแล้วก็ให้เรากดติ๊กยอมรับตรงช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้แล้วก็กดเสร็จสิ้นไปเลย แค่นี้ก็เสร็จสิ้นวิธีการสมัครของเจ้าเว็บไซต์ตัวนี้แล้วเนาะ โอเคค่ะพอเพื่อนๆทำการ สมัครล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วเนาะเขาก็จะขึ้นมายังหน้านี้บอกว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่อ่า แอปของเราหรือว่าเว็บไซต์ของเราอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งเจ้าเว็บไซต์ตัวนี้นะคะมันก็คือเว็บไซต์ที่ให้เราทำแบบสอบถามนั่นเองเนาะก็อันดับแรกที่เพื่อนๆเข้ามาเราก็จะมาดูฟังก์ชันต่างๆของมันกันก่อนเลยก็คือตรงรูปบ้านสี่เหลี่ยมตรงนี้เนาะมันก็จะเป็นแนวแบบข้อมูลต่างๆที่เขาบอกเราอ่ะเลื่อนมายังรูปอ่ะเขาเรียกหอยหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะไอ้ตรงนี้เขามันจะเป็นแบบให้เราไปตั้งค่าข้อมูลส่วนตัวต่างๆของเราเพื่อเพิ่มโอกาสในการรับแบบสอบถามนั่นเอง อ่ะเลื่อนลงมาอีกอันนี้ก็จะเป็นแบบไข่มุกที่เราจะต้องสะสมนะคะเพื่อที่จะเอาไปแลกคะแนนก็ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ทำเนาะก็เพิ่งสมัครแล้วก็เอามาแนะนำให้เพื่อนๆได้ทำเนาะแต่ว่า ที่เอามาแนะนำคือมีเพื่อนๆคนอื่นเขาถอนได้แล้วนั่นเองถึงเอามาแนะนำให้เพื่อนๆได้ทำกันเนาะ ทีนี้ในการรับไข่มุกอีกทางนึงก็คือการชวนเพื่อนของเราให้มาทำ แอปแบบสอบถามตัวนี้เนาะเพื่อให้เราได้รับไข่มุกเพิ่มนั่นเอง อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูเป็นฟังก์ชันรูปคนตรงนี้เลย สำหรับฟังก์ชันรูปคนตรงนี้นะคะ ก็คือเขาจะให้เราทำการตั้งค่ารายละเอียดต่างๆของข้อมูลบัญชีส่วนตัวของเรานั่นเอง ก็จะเป็นพวกเอ่อชื่อที่อยู่เบอร์โทรนู่นนี่นั่นอ่ารายละเอียดอ่า แบบอายุน้ำหนักอะไรเพศอะไรประมาณนี้แหละ แล้วก็ข้อมูลทั่วไปตรงนี้ก็จะเป็นแนวแบบประมาณที่อยู่ของเราอะไรประมาณนี้เนาะ บางทีไม่รู้ว่าเขาให้กรอกที่อยู่จริงหรือเปล่า แต่ว่ากรอกจริงไปก็ดีเนาะ เผื่อแบบเดี๋ยวมันถอนไม่ได้นั่นเองเนาะ โอเค ทีนี้มาดูตรงเจ้าสี่เหลี่ยมตรงนี้ที่เป็นเหมือน เป็นเหมือนกระดาษอะไรสักอย่างอ่ะ กดเข้ามาดู อ่าสำหรับตรงนี้นะคะ มันจะเป็นส่วนที่อ่าแบบสอบถามจะเข้ามานั่นเองเนาะ ก็คือถ้าเราเข้ามาทำในเว็บแล้วเนี่ย ให้เรากดมาตรงนี้ แล้วมันจะมีแบบสอบถามมารอ แต่ว่าเราจะต้องใครที่สมัครเข้ามาแล้วเนี่ย คือจะต้องทำการตั้งค่าโปรไฟล์ของเราอะไรทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อน เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยสุ่มหาแบบสอบถามที่มันเหมาะสมกับอายุกับอ่า กับอายุกับเพศกับอะไรของเราประมาณนี้เนาะ เพราะว่าเหมือนการเพิ่มโปรไฟล์ของเรามันก็จะเป็นการคัดกรองแบบสอบถามเข้ามาให้เราทำนั่นเองเนาะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆใส่ข้อมูลส่วนตัวทุกอย่างให้ครบก่อนเนาะ โอเค ทีนี้พออดูตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูตรงของรางวัลที่เราจะได้รับจากเว็บไซต์ตัวนี้กันเลย กดมายังกล่องของขวัญตรงนี้เนาะ อ่ะก็สำหรับกล่องรางวัลของขวัญตรงนี้คือเขาจะให้เราทำการสะสมไข่มุกนะคะ ที่เป็นเนี่ยค่ะ เป็นหีบตอนนี้ของเราก็คือมีศูนย์ เพราะว่า เรายังไม่ได้ทำแบบสอบถามเลยนั่นเองเนาะ ก็คือเราก็เพิ่งจะสมัครเข้ามาเหมือนกันเนาะ ก็เนี่ยค่ะ ก็ให้เพื่อนๆไปทำแบบสอบถาม แล้วก็ทำการสะสมไข่มุกตรงนี้เพื่อที่จะได้ไปทำการแลกรางวัลเนาะ ก็มันจะมีทั้งการอ่าเนี่ยค่ะ ก็คือการบริจาคเพื่อการกุศลตรงนี้สำหรับใครที่แบบเป็นสายบุญอยากจะบริจาคช่วยเหลืออ่าเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน หรือว่าช่วยเหลือสัตว์อะไรทุกอย่างเนาะ ก็สามารถที่จะมาบริจาคตรงนี้ได้เนาะ ทีนี้มาดูของรางวัลตรงนี้เนาะ ของรางวัลมันก็จะเป็นเป็นบัตรเติมเงินนั่นเองเนาะ ก็จะมีขั้นต่ำที่จะสามารถถอนได้เลยก็คือ ห้าสิบ บาทนั่นเอง คือจะต้องใช้ไข่มุกในการแลกเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย ไข่มุกเนาะ ถึงจะสามารถแลกบัตรเติมเงินได้ ห้าสิบ บาทนะคะ ก็ถือว่ามันเยอะอยู่นะ ห้าสิบ บาท เพราะว่าคะแนนที่เอามาแลกเนี่ย ถ้าเทียบกับแอปอื่นๆ รู้สึกว่ามัน มันไม่ได้เยอะมากนะคะ มันแบบพอดีพอดีอ่ะ เออ อ่ะ มันก็จะมีของค่าย True ของค่าย เอ ไอ เอส ตัวนี้ก็ใช้ หนึ่งพันสองร้อย เหมือนกันได้ ห้าสิบ บาท แล้วก็บัตรของขวัญห้างสรรพสินค้า Tesco Lotus เนาะ สำหรับใครที่มีบัตรพวกนี้ก็สามารถที่จะแลกออกไปเป็นบัตร อ่า ไปเป็นเขาเรียกอะไรไปเป็นเงินที่จะไปใช้ในบัตรอันนี้ได้ก็จะต้องใช้ไข่มุกในการแลกอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คะแนนนั่นเอง ทีนี้ก็จะเป็นบัตรของขวัญห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์อ่ะมูลค่าหนึ่งร้อยบาทก็ใช้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คะแนนเหมือนกัน ทีนี้ก็จะเป็นบัตรเติมเงิน True Money เหมือนกันก็คือเหมือน True Money เขาจะมีสองราคาก็คือจะเป็นหนึ่ง หนึ่งพันสองร้อย ไข่มุกกับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไข่มุกก็จะต่างกัน ห้าสิบ บาทนั่นเอง แล้วก็บัตรเติมเงินสดค่าย ดี แท็ก นั่นเองเนาะก็คือมีครบทุกค่ายเนาะสำหรับใครเออทุกคนก็ใช้มือถือกันอยู่แล้วเนาะแล้วก็ใครก็ทำได้นั่นเองเนาะก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาทำเนาะเพราะว่าอย่างน้อยมันก็เป็นเงินฟรีเนาะที่เราจะอ่าถึงจะไม่ใช่เงินที่จับจ่ายใช้สอยอย่างน้อยเราก็ไม่ต้องเติมเงินโทรศัพท์อะไรแบบเนี้ยก็สามารถที่จะเอาไปใช้ในการโทรอะไรแบบนี้ได้เนาะอ่าแล้วก็จะเนี่ยค่ะก็เนี่ยก็จะมีบัตรเติมเงินระบบ เอ ไอ เอส หนึ่งพันเจ็ดร้อย คะแนนเหมือนกัน แล้วก็จะเป็นบัตรไลน์ Prepaid Card มูลค่าหนึ่งร้อยบาท อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรเนาะ เพราะเราก็ไม่เคยรู้จักนะคะ ก็สำหรับใครที่มีก็สามารถมาแลกอันนี้ได้ หรือว่าจะเป็นการอ่าเป็นการแลกเป็นของรางวัลเนาะ ก็คือแก้วเยติ เก็บความเย็นยี่ห้ออะไรสักอย่างนี่เนาะ ก็น่าจะเป็นของดีพอสมควรเนาะ เพราะว่ามันใช้คะแนนในการแลกถึง สี่พันสี่ร้อย คะแนน อ่า ก็จะมีหลายสีหลายยี่ห้อนั่นเอง ปึ๊บปึ๊บ โอ้ย ของรางวัลเขาเยอะอยู่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบตสำรองหรือว่า power bank นั่นเองขนาด สองหมื่น แอมป์เนาะ สีน้ำเงิน ห้าพันสองร้อย คะแนนเนาะเนี่ย มีสองสีสามสี โอ้ย เยอะ แล้วก็บัตรของขวัญห้างสรรพสินค้า ห้าร้อย บาท ของ Tesco นะคะ ห้าพันเจ็ดร้อย คะแนนหมดยังเนี่ย เยอะมากนะคะ ของขวัญของเขาเนี่ย แล้วก็บัตร อืม เดี๋ยวเราจะเปิดหาไปเรื่อยๆเนาะ เนี่ยค่ะ มีกระเป๋า Adidas ด้วยนะคะ เผื่อใครแบบฉันอยากได้กระเป๋าฟรีอะไรอย่างนี้ก็สามารถเข้ามาทำตรงนี้ ในส่วนของการแนะนำ เอ่อ การถอนเงินก็อาจจะนานหน่อยเนาะ เพราะว่ามันมีของขวัญเยอะมากๆเลยนะคะ ก็อยากจะให้เข้ามาทำกันเนาะ เพราะเราไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยเนี่ย ที่น่าสนใจคือได้กระเป๋า Adidas ด้วยนะคะ ใช้แค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คะแนนเองเนาะ โอ้ยมีพัดลมไอเย็นด้วยนะคะ ดูซิมีอะไรเนี่ย บัตรของขวัญเซ็นทรัล ว้าว อันนี้คือสุดยอดเลยนะคะ มีสมาร์ททีวีนะคะ คือสมาร์ททีวีเลยนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะจัดส่งให้เรายังไงหน่วยสิบร้อยพันหมื่น ใช้หนึ่งแสนคะแนนนั่นเอง โอเค ครบแล้วเนาะ ก็แสดงว่าในการที่เขาให้ใส่ที่อยู่เนี่ย เพื่อนๆจะต้องใส่ที่อยู่ต่ำจริงเนาะ เผื่อที่เราจะแลกของรางวัลที่มันเป็นชิ้นของขวัญอะไรที่เขาจะส่งมายังบ้านเราเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำเว็บทำแบบสอบถามเพียงเท่านี้สำหรับใครที่สนใจเนาะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยเนาะ เดี๋ยวอ่าอีก สองสาม วันเราจะมีการแจก True Money Wallet นะคะสำหรับใครที่ฟังอยู่ก็ให้เพื่อนๆติดตามได้เลยเนาะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ